สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูกนกวรรณถาวรพรนะคะ หรือครูฝนนั่นเอง เด็กๆหยิบหนังสือ ชุดกิจกรรม สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันค่ะ หยิบขึ้นมายังคะ เมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้ว เด็กๆเปิด หน้าที่ 5นี้นะคะ หน้าที่ 5 มุมด้านล่างเลยนะคะ ดูเลยเลข 5 อยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาดูหน้าที่ 5 ให้คุณครูฝนจะให้เด็กๆทำอะไรนะคะ ครูฝนก็จะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ ส่วนประกอบของของเล่น ส่วนประกอบของของเล่น ทีนี้มาฟังคำสั่งกันนะคะ เขียนคำตามรอยประและเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพส่วนประกอบให้สัมพันธ์กับคำคล้องจอง อีกรอบนะคะ เขียนคำตามรอยประและเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพส่วนประกอบให้สัมพันธ์กับคำคล้องจอง ทีนี้ครูฝนก็จะอ่านคำคล้องจองให้เด็กๆฟังกันนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ของเล่นของชิ้นนี้คือตุ๊กตา ช่วยลองหาส่วนประกอบหน่อยได้ไหม ชุดชมพูคู่รองเท้าสีดำไง อยู่ตรงไหนลองช่วยหาให้หนูที ครูฝนจะอ่านคำคล้องจองให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ของเล่นหนูชิ้นนี้คือตุ๊กตา ช่วยลองหาส่วนประกอบหน่อยได้ไหม ชุดชมพู คู่รองเท้าสีดำไง อยู่ตรงไหนลองช่วยหาให้หนูที ทีนี้ด้านล่างเด็กๆเห็นไหมคะ ก็จะมี ใบเรือสีเขียว ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะคำว่าเขียวนะคะ ชุดสีชมพู ก็เขียนตามรอยเส้นปะสีคำว่าชมพู รองเท้าสีดำก็ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะคำว่าดำ แล้วเมื่อกี้เด็กๆก็ได้ฟังคำคล้องจองไปแล้ว เขาบอกว่าให้วงกลมล้อมรอบภาพให้สัมพันธ์กับคำคล้องจอง ก็จะมีคำว่า ชุดสีชมพู คู่รองเท้าสีดำใช่ไหมคะ ให้เด็กๆช่วยกันหาว่าอยู่ตรงไหนเราเจอแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบเลย ล้อมรอบชุดสีชมพู และรองเท้าสีดำนะคะ ตัวอย่างครูฝนก็ทำให้ดูหนึ่งข้อ ต่อไป ตัวอย่างที่2ตัวอย่างด้านล่างนะคะ ทีนี้ดูด้านล่างครูฝนจะอ่าน คำคล้องจองให้ฟังนะคะ ของเล่นผมชิ้นนี้คือรถหนา ช่วยลองหาส่วนประกอบหน่อยได้ไหม ล้อสีดำและโครงรถสีฟ้าไง อยู่ตรงไหนลองช่วยหาให้ผมที ทีนี้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ของเล่นผมชิ้นนี้คือรถหนา ช่วยลองหาส่วนประกอบหน่อยได้ไหม ล้อสีดำและโครงรถสีฟ้าไง อยู่ตรงไหนลองช่วยหาให้ผมทีให้เด็กๆลองหาล้อสีดำและโครงรถสีฟ้า เมื่อเด็กๆเจอแล้ว เด็กๆอย่าลืมวงกลมล้อมรอบเหมือนตัวอย่างด้านบนที่ครูฝนทำให้ดูนะคะ และอย่าลืมเขียนตามรอยเส้นประอย่าง โครงรถสีฟ้า เขียนตามรอยเส้นประคำว่าฟ้า ดาวสีแดง เขียนตามรอยเส้นประคำว่าแดง ล้อสีดำ เขียนตามเส้นประคำว่าดำ แล้วอย่าลืมวงกลม เหมือนตัวอย่างด้านบนที่ครูฝนวงให้ดูแล้วนะคะ ว่าด้านล่างเขาให้หาล้อสีดำและโครงรถสีฟ้า เด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ ทีนี้เปิดไปหน้าที่ 6 ต่อเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะเลข 6 ด้านล่าง หน้าที่ 6 นะคะ เด็กๆมาฟังครูฝนนะว่าให้ทำอะไร เล่นอย่างไรให้ปลอดภัย เล่นอย่างไรให้ปลอดภัย ฟังคำสั่งนะคะ เขียนคำตามรอยประและลากเส้นโยงภาพของเล่นกับวิธีการเล่นที่ปลอดภัยให้สัมพันธ์กัน อีกรอบหนึ่งนะคะ เขียนคำตามรอยประและลากเส้นโยงภาพของเล่นกับวิธีการเล่นที่ปลอดภัยให้สัมพันธ์กัน ภาพแรกก็จะเป็นไม้บล็อก ภาพที่2ตุ๊กตา ภาพที่3ลูกบอล ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ ตัวอย่างแรกครูฝนจะให้ทำตัวอย่างให้ดูแค่เพียงหนึ่งภาพ คือไม้บล็อก ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเลย แล้วทีนี้ให้โยงเส้นหา วิธีการเล่นที่เล่นอย่างปลอดภัย ภาพแรกเห็นไหมคะ เด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายเล่นกัน อย่างมีความสุข ภาพที่สองเด็กผู้ชายกับเด็กผู้ชายสองคนกำลังเป็นยังไงคะ แย่งไม้บล็อกกันแสดงว่า วิธีการเล่นอย่างปลอดภัยภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะ ตัวอย่าง คือภาพที่หนึ่งใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงเล่นกันอย่างมีความสุขต่อไป ตุ๊กตาเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเสร็จแล้วมาดูด้านหลังเห็นไหมคะเป็นยังไงคะ เห็นไหมไม่เก็บให้ถึงที่เห็นไหมคะแล้วทีนี้เด็กผู้ชายก็ลื่นล้ม ลื่นล้มเพราะไม่ได้เก็บตุ๊กตาให้ถึงที่ใช่ไหมคะ ต่อไปภาพที่สองเป็นยังไงคะเด็กผู้หญิงสองคนเล่นตุ๊กตากันอย่างมีความสุขเด็กๆคิดว่า ภาพไหนคือวิธีการเล่นที่ปลอดภัย เด็กๆก็โยงเหมือนตัวอย่างแรกที่ครูฝนทำให้ดูนะคะ เลือกได้แค่เพียงหนึ่งภาพนะ ภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 นะคะ เลือกได้เพียงภาพเดียว ต่อไป ลูกบอล เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นประคำว่าลูกบอล และทีนี้มาดูภาพด้านหลังวิธีการเล่นอย่างปลอดภัย ภาพแรกเด็กผู้ชายปาลูกบอลใส่เด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ เด็กๆลองคิดดูนะ เป็นวิธีการเล่นอย่างปลอดภัยหรือเปล่า ต่อไป ภาพที่ 2 เด็กผู้หญิงสองคนและเด็กผู้ชายเล่นฟุตบอลกันอย่างมีความสุข เด็กๆคิดว่าภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 คะที่เป็นการเล่นอย่างปลอดภัยครูฝนก็ฝากไว้ 2 หน้านะคะ คือหน้าที่ 5 และหน้าที่ 6 นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ